สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศ ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง และอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอันนาฮัมมาเกรน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทย นางอันนาฮัมมาเกรน เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการบริหารองค์กรกระทรวงการต่างประเทศ ราชอาณาจักรสวีเดนมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนายแอนส์ วอล์ฟกัง ไรเชล ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยนายแอนส์ วอล์ฟกัง ไรเชล เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำสาธารณรัฐเฮเลนิกมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที นายชองโกลด บวงเบิร์ฟ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนายชองโกลด บวงเบิฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ตรวจราชการใหญ่ด้านการต่างประเทศกระทรวงกิจการยุโรปและการต่างประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนางสาวปิงคิดนิกรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยนางสาวปิงคิดนิกรเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีรับผิดชอบการบริหารจัดการลูกจ้างท้องถิ่นของแคนาดาในต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศแคนาดามาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนางคอนสแตนเชมวายีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวประจำประเทศไทยในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวประจำประเทศไทยนางคอนสแตนเชมวายีได้ดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐซิมบับเวประจำมาเลเซียด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนางฟลอเรนซ์เบอร์คีอโคนอร์ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทยนางฟลอเรนซ์เบอร์คีอโคนอร์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นข้าหลวงใหญ่สาธารณรัฐกานาประจำมาเลเซียด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระประทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์ด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบสี่ นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ณโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิด้วยทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่นในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนชาวไทยให้มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงควบคู่กับการดูแลสุขภาพอนามัยที่ดีของสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งและมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิจำนวน ห้าร้อย โดสเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์ซึ่งยังพบการระบาดในบางพื้นที่ หากคนหรือสัตว์ได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายจะเสียชีวิตในที่สุดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ตามวงรอบจะเป็นการป้องกันได้ตามพระนโยบายในการทำงานตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียว One Health ที่เชื่อมโยงการดูแลสุขภาพคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัย ในการนี้ทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งให้กับสุนัขจำนวน สิบแปด ตัวเพื่อควบคุมประชากรสัตว์ไม่ให้มีจำนวนที่มากเกินความดูแล ซึ่งการทำหมันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด นอกจากนี้ยังช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีและลดความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์รวมถึงลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอกที่เต้านมในสุนัขเพศเมียด้วย ทั้งนี้สัตว์ที่ผ่าตัดทำหมันทุกตัวได้รับการดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่การให้ยานำสลบการเฝ้าระวังสัญญาณชีพผ่านอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อประเมินความปลอดภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยทรงมีพระวินิจฉัยเลือกวิธีใช้ยาสลบตามความเหมาะสมในสัตว์แต่ละตัวเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่เริ่มการผ่าตัดตามหลักวิชาการทางสัตวแพทย์ สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งสร้างพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าเชิงรุกในระดับท้องถิ่นโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิเทศบาลเมืองชัยภูมิกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด และคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันออกหน่วยให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ นอกจากนี้ควรนำสัตว์เลี้ยงไปรับวัคซีนตามวงรอบเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม โดยวันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงเข้ารับวัคซีนจำนวน ห้าสิบ ตัว และผ่าตัดทำหมันจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตัว ด้วยทรงให้ความสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ ทรงโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่ประชาชน มีรูปแบบการอบรมที่เข้าใจง่าย การรณรงค์ให้ความรู้และกระตุ้นเตือนถึงอันตรายเกี่ยวกับโรค เป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือและให้ความสำคัญนำไปขยายผลถ่ายทอดสู่ชุมชน ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสมทบทุนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์เพื่อระดมทุนจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าโดยมูลนิธิจุฬาภรณ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเยี่ยมสมาชิก To be Number One และทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาที่จังหวัดกำแพงเพชร วานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชรอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งได้น้อมนำหลักการดำเนินงานโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดพัฒนานักเรียนให้นำสิ่งที่ตนเองถนัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ โดยชมรม To be Number One มีกิจกรรมการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบพี่สอนน้องและรวมพลังเพชรน้ำดีต่อต้านยาเสพติด โครงการใครติดยายกมือขึ้นมีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลร่วมกับกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ให้คำปรึกษาพัฒนา อี คิว และจัดกิจกรรมสร้างสุข จากการดำเนินงานมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีในโครงการ To be Number One ของจังหวัดกำแพงเพชรส่งผลให้เป็นจังหวัดรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบยอดเพชรปีที่หนึ่งมีชุมชนบ้านทุ่งมหาชัยมีสถานะเป็นทองปีที่สามชุมชนบ้านบ่อแก้วมีสถานะเป็นชมรมดีเด่นระดับประเทศและมีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol ระดับประเทศ สาม รุ่นและทีม To be Number One Teen Dancersize ระดับประเทศ หนึ่ง ทีม จากนั้นพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชร รวมทั้งสมาชิก To be Number One ในสถานศึกษา พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ด้วย พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์ในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถไปในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อย ปียุวกาชาดไทยณสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวันซึ่งกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครกรมพละศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้ทรงสถาปนากิจการยุวกาชาดตลอดจนให้สมาชิกยุวกาชาดได้พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมรู้จักรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการนี้ประธานโล่พระราชทานแก่ยุวกาชาดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอาสายุวกาชาดดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีดำรัสแก่สมาชิกยุวกาชาดพร้อมกับทอดพระเนตรพิธีสวนสนามของยุวกาชาดและการแสดงชุดใต้ร่มพระบารมีเกียรติศักดิ์ศรียุวกาชาดไทยการจัดงานครั้งนี้มีสมาชิกยุวกาชาดร่วมงานประมาณ หนึ่งหมื่น คนกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการประกวดวาดภาพการประกวดเดินสวนสนามกิจกรรมพิเศษยุวกาชาดซึ่งตลอดเวลา หนึ่งร้อยสอง ปียุวกาชาดได้ดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ให้สำลิดผลเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคมส่วนรวมอเนกประการ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่สี่เป็นสมเด็จพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันมีพระนามเดิมว่าวาดวาสโนประสูติเมื่อวันที่สองมีนาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดสิริพระชนษาเก้าสิบเอ็ดปี ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโนสมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง องคมนตรีเป็นประธานเปิดหอศิลปหัตถกรรมพื้นที่สูงและงานสีสันพันไม้หลากหลายวัฒนธรรมหัตถกรรมบนพื้นที่สูง วันนี้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีเปิดหอศิลปหัตถกรรมพื้นที่สูงของโครงการหลวงที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนางานหัตถกรรมรวมทั้งเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญางานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงให้ยั่งยืนและงานศิลปะแขนงต่างๆที่มูลนิธิโครงการหลวงดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยชนเผ่าในพื้นที่โครงการหลวงรวม สิบสอง ชนเผ่าชิ้นงานหัตถกรรมที่เป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและเป็นอัตลักษณ์ประจำเผ่าที่สำคัญได้แก่ ผ้าทอผ้าปักเครื่องจักสานและเครื่องเงิน ภายในอาคารจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทรงงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงในพื้นที่มูลนิธิโครงการหลวงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พระฉายาสาธิสลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดลาหูดอยอ่างขางวาดด้วยสีน้ำมันโดยศิลปินไทยที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังมีภาพวาดวิถีชีวิตชนเผ่ามองโกเลียอายุกว่าหนึ่งร้อยปีหนังสือรวบรวมลวดลายผ้าของชนเผ่าผลิตภัณฑ์จากกัญชงและผ้าย้อมสีธรรมชาติจากพืชจากโครงการป่าให้สีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ รวมทั้งส่วนจำหน่ายผลิตภัณฑ์หัตถกรรมอาทิ ตะกร้าอากากุของชนเผ่าลาหู ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระวินิจฉัยแนะนำการตกแต่งด้วยหญ้าอีบูแคที่ขึ้นบนดอยอ่างขาง จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานสีสันพันไม้ หลากหลายวัฒนธรรม หัตถกรรมบนพื้นที่สูง ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด เจ็ดสิบสอง พรรษา ตระการตาพฤกษาโครงการหลวง ณ บริเวณสวนไผ่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวง ชนกาธิเบศรดำริ เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมด้านพันไม้ของมูลนิธิโครงการหลวง โดยเป็นครั้งแรกของการรวบรวมพันไม้เมืองหนาวจากยอดดอย อาทิ กุหลาบ เบญจมาศพันธุ์ใหม่ บัวเดีย แดฟโฟดิล ดาเลีย กล้วยไม้ซิมบิเดียม พร้อมทั้งการจัดแสดงนิทรรศการความเป็นมาของพันไม้ดอก พันธุ์พืชพระราชทาน การเสวนา อัศจรรย์พันไม้เมืองหนาว และกิจกรรมเวิร์กช็อป การจัดทำถุงผ้าอีโคพรินท์ พวงกุญแจดอกไม้ การทำอาหาร ขนม และเครื่องดื่มจากดอกไม้กินได้ การสาธิตการทำกระเบื้องดินขอแบบโบราณแห่งเดียวในภาคเหนือ การทำโคมและตุงล้านนาจากชุมชนแม่เหีย พร้อมการจัดแสดงชนเผ่าและการจำหน่ายพันไม้ ผลิตผลและผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวง โครงการส่วนพระองค์ และการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มในบรรยากาศสไตล์กาดมั่ว ผู้สนใจเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนที่จังหวัดเลย วันนี้ที่โรงแรมเลยพาเลส อำเภอเมืองจังหวัดเลย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายชลิตมานิตยกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะสัตวแพทยศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยมีการบรรยายให้ความรู้ทางวิชาการ กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในโรคพิษสุนัขบ้า ตลอดจนการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการกับการใช้ระบบสารสนเทศ มีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ครูผู้สอนด้านสุขศึกษา อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้แทนชุมชนเข้าอบรมประมาณ สองร้อย คน ทั้งนี้จังหวัดเลยมีประชากรสุนัขและแมวกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัว ผ่าตัดทำหมันแล้ว หนึ่งพันสี่สิบหก ตัว และพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หนึ่งร้อย แห่ง และอาสาปศุสัตว์ หนึ่งร้อยหกสิบ ราย เพื่อนำความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าไปถ่ายทอดสู่ชุมชน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานไปมอบเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส วันนี้ที่โรงเรียนคอลอกาเวอำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้แทนเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ในอำเภอศรีสาครและในอำเภอรือเสาะพร้อมด้วยตัวแทนราษฎรผู้ประสบอุทกภัยนำไปแจกจ่ายให้กับผู้เดือดร้อนในพื้นที่ต่อไป ทั้งนี้สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสพบว่ามีปริมาณน้ำฝนสูงสุดในอำเภอรือเสาะและอำเภอศรีสาครซึ่งพื้นที่อำเภอศรีสาครถูกผลกระทบ หก ตำบล สามสิบห้า หมู่บ้านและอำเภอรือเสาะ เก้า ตำบล เจ็ดสิบสอง หมู่บ้านบ้านเรือนราษฎรพื้นที่ทางการเกษตรปศุสัตว์ประมงและสิ่งสาธารณประโยชน์ต่างๆได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากปัจจุบันสถานการณ์เริ่มคลี่คลายซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ราษฎรจึงโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุดนำไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎร จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะต่อไปเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคมเกิดความร่วมมือเพิ่มเติมในหลายด้านเพื่อนำไปสู่การสถาปนาความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างกันโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ดรฟรังก์ วอลเตอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยา เดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม นายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะผู้แทนรัฐบาลและภริยารอต้อนรับ และช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รอต้อนรับอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบรัฐบาล ได้ร่วมตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ ลงนามในสมุดเยี่ยม และหารือข้อราชการเต็มคณะ พร้อมร่วมหารือกับภาคเอกชน จากนั้นประธานาธิบดีเยอรมนีและนายกรัฐมนตรีได้ร่วมแถลงถึงการเยือนอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสอง ปีที่จะยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ความร่วมมือด้านความยั่งยืนการรับมือกับภาวะโลกร้อนและเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ เยอรมนีพร้อมสนับสนุนเทคโนโลยีการผลิตพลังงานทดแทนขยายการลงทุนอุตสาหกรรม อี วี เพื่อให้ไทยเป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในระดับภูมิภาค ส่งเสริมการทำเกษตรแบบยั่งยืนในไทยอย่างต่อเนื่องและร่วมมือแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก ส่วนการพบกับภาคเอกชนนายกรัฐมนตรีได้บอกถึงนโยบายและโครงการต่างๆที่ไทยมีศักยภาพในการดำเนินการ อาทิโครงการแลนบริดจ์ ความร่วมมือด้านอาชีวศึกษาและที่ภาคเอกชนสนใจคือการรีไซเคิลและการผลิตเม็ดพลาสติกจากขยะ ซึ่งไทยพร้อมพิจารณาให้เยอรมนีเข้ามาลงทุน นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือให้ยกเว้นตรวจลงตราสำหรับการเดินทางเข้าเขตเชงเก้นให้แก่ผู้ถือหนังสือเดินทางไทยด้วย ภายหลังการแถลงข่าวรัฐบาลได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับประธานาธิบดีเพื่อเป็นเกียรติ และวันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับประธานาธิบดีได้เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเยี่ยมชมโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำไฮบริดที่เขื่อนสิรินธรซึ่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำใหญ่เป็นอันดับต้นของโลก และโครงการเกษตรยั่งยืนที่เป็นความร่วมมือระหว่างเยอรมนีกับไทยรวมทั้งเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติผาแต้มซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นับเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ยาวนานมากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ที่จะต่อยอดยุทธศาสตร์ความร่วมมือกันอีกในอนาคต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ วันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ